สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ สิบล่างแบบคู่คี่นะคะแล้วก็หน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสิบล่างนะคะแบบคู่คี่กับหน่วยล่างแบบคู่คี่นะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะสิบล่างนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่สามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งนะคะสิบล่างเป็นเลขสามค่ะก็คือเลขคี่นะคะอันนี้ให้ยึดที่เลขคี่ไว้ก่อนนะคะฉะนั้นนะคะก็ถือว่าสูตรยังเดินอยู่นะคะตอนแรกว่าจะลงสูตรที่มีติดสามให้นะคะแต่ว่า อ่าแอดมองว่านะคะสิบล่างในงวดนี้เนี่ย อ่าความน่าจะเป็นนะคะมีอยู่ ทั้งสองอย่างเลยนะคะก็คือสามารถมาที่เลขคู่แล้วก็เลขคี่ได้นะคะเพราะว่าสูตรที่แอดมีเนี่ยมันมาแบบสองอย่างแบบนี้นะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะยึดสูตรเนี่ยนะคะสูตร ที่เก่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปคำนวณดูกันนะคะสถิติของเขาเนี่ยยี่สิบงวดนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้ หลักแสนหลักพันร้อยบน หน่วยบนสองครั้งสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักอันมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ ห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกห้าเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสาม เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกหก เท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดนะเท่ากับแปดนะ แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองนะเสร็จแล้วนะคะถ้าเรานับไปนะคะให้มันได้เลขสามค่ะก็สองบวกสองค่ะเท่ากับสี่นะคะฉะนั้นตามสูตรเก่าของเรานะคะ สิบล่างตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมานะคะที่เลขคู่นะคะ แปดศูนย์นะคะสองสี่นะคะ คู่ สิบล่างนะคะ สูตรเก่าของเรานะคะได้ที่เลขคู่นะคะแต่ว่าอย่างที่แอดบอกนะคะสูตรที่แอดมีอ่ะงวดที่แล้วเนี่ยมันเป็นไปในทางเดียวกันคือได้ที่คีย์นะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยมีทั้งสูตรที่ได้ทั้งเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะเสร็จแล้วสิบล่างนะคะที่แอดทำอ่า ปักไปให้นะคะเป็นแบบเทียบชนห้าสูตรนะคะศูนย์นะคะที่ชนเด่นนะคะศูนย์ค่ะถ้าตามสูตรนี้เนี่ยก็ติดเลขคู่นะคะส่วนสี่กับหกนะคะในนี้นะมีติดสี่นะคะไม่ติดหกนะคะส่วน เลขคี่นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ห้ากับเจ็ดนะคะหรือว่าเดี๋ยวรอดูนะคะรอดูที่เป็นอ่า แบบแปดตัวก็ได้นะคะสำหรับสิบล่างนะคะในงวดนี้เนี่ยเวลาที่เราทำสูตรนะคะฉะนั้นสิบล่างเนี่ยเราต้องยึดนะคะทั้งคู่กับคี่ไว้ก่อนนะคะยังไม่สามารถนะคะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกได้นะคะเสร็จแล้วเราไปดูนะคะเลข สูตรหน่วยล่างกันบ้างนะคะหน่วยล่างนะคะก็ยี่สิบงวดเหมือนกันนะคะ งวดที่แล้วนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะได้ที่เลขคี่นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่ สามหนึ่งนะคะหนึ่งของเรานะคะก็เข้ามาอยู่นะคะถือว่าสูตรนะคะ ยังสามารถเดินได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราไปดูนะคะ สูตรของงวดนี้นะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนร้อยบนหน่วยบนสิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง สิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าครั้งที่เก้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้านะคะเท่ากับเก้านะคะเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองนะคะเท่ากับสามนะคะเราจะได้นะคะหน่วยล่างในงวดนี้นะคะ เก้าหนึ่งสามนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะความน่าจะเป็นของเราในงวดนี้นะคะหน่วยล่างน่าจะมาที่เลขคี่นะคะหน่วยล่างเนี่ยแอดมีแค่สูตรเดียวนะคะที่เป็นอ่า ที่เป็นสูตรคู่คี่นะคะสูตรนี้นะคะฉะนั้นนะคะ ไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นได้นะคะฉะนั้นแอดก็จะเอามาเปรียบเทียบนะคะกับสูตรนี้นะคะที่แอดบอกเพื่อนๆสมาชิกนะคะว่า อ่า สูตร หน่วยล่างหน่วยล่าง อ่า สูตรนี้นะคะ สูตรที่สามนะคะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้านะคะ ถ้าเรามองเนี่ยน่าจะมาที่เลขคี่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าสูตรนี้กับสูตรนี้นะคะเขาก็ชนกันนะคะเก้าสามหนึ่งห้าน่าจะมาที่เลขคี่ฉะนั้นหน่วยล่างของเรานะคะแอดก็จะยึดนะคะที่เลขคี่ไว้ก่อนนะคะส่วนตัวชนเจ็ดนะคะเจ็ดไม่ได้อยู่ในอ่าเก้าหนึ่งสามชุดนี้นะคะแต่ไม่อยากให้เพื่อนๆตัดเจ็ดทิ้งนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะคะ เจ็ดเนี่ยยังยังให้เดินอยู่เผื่อว่าตัวที่เป็นสามตัวเนี่ยเขาหลุดนะคะฉะนั้นเจ็ดเนี่ยยังให้อยู่นะคะเก้ากับสามอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ให้ตัดทิ้งนะคะอยากให้เพื่อนๆรอดูอ่า หน่วยล่างนะคะเทียบชนนะคะ สิบสองสูตรนะคะแบบแปดตัวก่อนนะคะค่อยตัดสินใจนะคะแต่ว่าแอดสรุปไปแล้วนะคะว่าหน่วยล่างนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดฟันไปที่คี่นะคะส่วนหลักสิบเนี่ยยังคงต้องใช้นะคะทั้งคู่แล้วก็คี่ไว้ก่อนนะคะฉะนั้นเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะชอบแบบคู่คู่ชอบแบบคี่คี่หรือว่าแบบคู่คี่คี่คู่นะคะให้เพื่อนๆนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์นะคะตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับวันนี้น่าจะลงได้แค่สามคลิปแค่นี้นะคะก็คือสิบล่างเทียบชนห้าสูตรหน่วยล่างเทียบชนห้าสูตรแล้วก็สูตรคู่คี่นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอ่าเขาทำงานกันที่บ้านนะคะเสียงค่อนข้างที่จะดังนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแอดก็จะทยอยลงสูตรที่เอ่อเข้าอยู่ อ่า เข้าให้นะคะไม่ว่าจะเป็นแต้มรวมสองตัวล่างที่เพื่อนขอมานะงวดที่แล้วเข้าที่สี่นะคะสิบล่างแบบแปดตัวนะคะหน่วยล่างแบบแปดตัวนะคะแล้วก็สูตรอื่นๆนะคะที่ ยังเดินอยู่นะคะจะทยอยลงให้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ